กระดูกกระเดี่ยว เฮือนเขาบ่พัดกันเนาะ แล้วไปไสล่ะ บ่แล้วพัด พอลาวเสียก็จะไปเอิ้นเอา ผู้ประกางเต็นท์บ่ได้ไป เพราะว่ามาแล้วก็เพราะว่าไปเอาเต็นท์ จะเอิ้นเอานำหั่นผู้ใดก็ โอ้ นั่นก็ไปเด้อเฮา ฮอดเด้อ เขาฮอดก่อนนะ อย่าว่านะ คือว่าเรานั่นอยู่ แต่น้ำมันเริ่ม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 แล้วเขาก็ได้
อยู่กับการโตไปบ่จ่อยงานหมู่กันแหละเนาะ แนวบักผัดก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ่อยหมู่จักเทื่อ
ผมจะเหลียวหาผู้ใดว่าผู้ใดสิไปนำมันเดียวไปเอาเต็นท์ว่ะ
แนวบักผัดก็บ่ได้หัวซา อย่าเว้าไปซ่าง ขนาดลูกเขยรองวอนนี่ก็ยังมีจ้อย
เฮือนผม ผมบ่ไปก็จริง แต่เอื้อยน่ะว่าสิซอดปูนหลังคาเฮือนอยู่มา ก็นั่นบอก
รองวอนนี่ก็ลูกเขยรองวอนบักทองปานนี่ก็ห้วยจัดก็มันสิไปซอยซีน
เออเนาะ
เฮ้ย
ไปแล้ว ว่าพ่อเฒ่าก็จะไปอยู่มื้อไปบ่
แม่นแหละ เขาโตไม่ได้ยืนซอยหมู่เนาะ บ่โตเป็นการเป็นงานเด้
แม่นความเรื่องวันบ่ไป
บ่ บักวันก็ไปแน่อยู่ ถ้าบ่แม่นพี่น้องก็บ่ไป บักวันก็เนาะ
บ่ เขาบอกไปอยู่ได้เมื่อวาน
เออ บักวันมันบอกไปอยู่
บอกไป เฮ็ดมันเฮ็ด
บางเทื่อมันยากก็บ่ได้ไป มันก็บ่ได้ติมันดอก บางเทื่อมันไป
เฮ็ด นั่น เฮ็ดไป เฮ็ด เออ แต่กี้น่ะแม่นอยู่ มันยังมาอยู่ไหมเนาะ ผมว่าอยู่อะ
ทองปานหาอันบ่ไปพอดี โอ้ เฮาว่า เงิดเขาเจ้าได้ เงิดเขาเจ้าอยู่บ่ไป
ทองปานแล้วแล้ว แห่แห่อยู่กลางคืน เราเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตาสิบอก
บอกบ่ได้
เราก็เลยบ่อยากเว้า แม่นกับเราแหละ ตัดไปแล้วเราเบิ่งแล้ว เขาว่าบ่มีอยู่ เขาว่าลูกบ่มาเอา
ยอด
มันไหลไป
แม่งแก๊ส โปะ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  ใกล้สิได้เวลาภัตตาหารค่ำแล้ว
หินพุ่นบ่
หินพุ้นแหละเนาะ มันจักสิบ่อันนั้น หม่องไกลหม่องอยู่เฮา
กาไก่ ออกมาเห็นขาไก่ย่างอยู่ทาง มื้อแรกก็แล้ว หมูนี่มาหยังวะ มาหยังบ้านไก่ มันก็บ้านมันไก่